เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เขาต้องทำอะไรสักอย่างถูกต้องไหมเอ่ย อ่ะ ทีนี้เขาทำอะไรล่ะคะ เขา usually had the way in cleaning his teeth โดยปกติมีวิธีในการทำความสะอาดฟัน หรือว่าเขาทำความกำลังทำความสะอาดฟันด้วยวิธีปกติ หรือว่าเขากำลังทำความสะอาดฟันกำลังกำลังทำด้วยวิธี โอ้โห was in the way กำลังทำด้วยวิธีที่เขาปกติทำความสะอาดฟัน โอ้โห มึนใช่ไหมคะ มึนไปเลยนะ ข้อนี้ ช้อยไหนเอ่ยทุกคน The way แปลว่าอะไรคะ ก็คือวิธีวิธีการถูกต้องไหมเอ่ย Usual เนี่ยคือปกตินะคะ Usually ก็เลยแปลว่าโดยปกตินะ เป็น adverb นะคะ usual เป็น verb เนาะ เอ้ยเป็น adjective เนาะ อันไหนน่าตัดกว่าคะหนึ่งสามสี่เนี่ย อันไหนน่าตัดสุดตอนเนี้ย choice สี่ถูกป่ะคะ Was in the way he usually clean his teeth โอ้โห กำลัง at this กำลังอยู่ในวิธีการที่เขาทำความสะอาดฟันโดยปกติบาบาเลยโหมึนมากนะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ At this นะคะ usually had the way in cleaning his teeth หรือ was cleaning his teeth in the usual way คะ ข้อนี้ที่จริงชัดเจนมากเลยนะคะ ทุกคนใครเนี่ยที่แบบทำโจทย์บ่อยๆนะคะ หรือว่าอ่านหนังสือฟังเพลงบ่อยๆนะคะ อาจจะแบบตอบได้เนาะ เพราะว่ารูปประโยคเนี่ยฟังดูดีกว่าเยอะเลยนะ choice ไหนคะทุกคน choice choice สามถูกไหมคะ was cleaning his teeth in the usual way at this นะคะกำลังทำความสะอาดฟันถูกต้องไหมคะกำลังแปรงฟันเนี่ยแบบปกติด้วยวิธีปกติของเขานะคะ ก็คือการใช้อะไรคะ การใช้เศษผ้าใช่ไหมคะ เนี่ย with the with a rag ถูกปะ when an idea came to him ก็คือ แล้วเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาถูกต้องไหมคะว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ เรียบร้อยนะคะทุกคนข้อ สามสิบเก้า เนี่ยทันนะ was cleaning his teeth in the usual way นะคะ was cleaning his teeth in the usual way ชัดเจนนะคะทุกคนทุกคนอย่าลืมนะว่า subject ต้องมี verb นะคะ แบบเป็นเบสิกสุดๆเลยนะทำให้เราตัด choice ได้ไวมากๆเลยนะคะ ข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ At this was cleaning his teeth in the usual way with a rag when an idea came to him นะคะ สามสิบเก้า ตอบ choice สามค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ